LGBTQ ในราชสำนัก เล่นเพื่อน เล่นสวาท เขาเล่นอะไรกัน เรื่องนี้นี่อาจจะเปรียบเหมือนม่านบางๆนะครับ ที่ปิดกั้นเรื่องราว แห่งความสัมพันธ์ และก็ความหลากหลายทางเพศ ในราชสำนักไทยจากสายตาสาธารณชนในอดีตครับ เรื่องของพฤติกรรมความรักและก็มิตรภาพอันลึกซึ้งที่บางครั้งก็ถูกขับเคลื่อนด้วยเงื่อนของอำนาจ สถานะและก็ความรู้สึกจากหัวใจนะครับ เล่นเพื่อนและก็เล่นสวาทเนี่ยไม่ใช่แค่การหยอกเย้าหรือว่าการแสดงความรักเพียงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและก็ละเอียดอ่อนของราชสำนักไทยครับ ที่ทั้งเติมเต็มและก็ท้าทายกรอบความเชื่อดั้งเดิมนั่นแหละครับ ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความหลากหลายทางเพศ แต่ก็ยังบอกถึงชะตากรรมและก็ความเชื่อมโยงที่ผูกพันกับโครงสร้างอำนาจในราชสำนักนะครับ พฤติกรรมการเล่นเหล่านี้เป็นหน้าต่างที่เปิดให้เราได้เห็นถึงแง่มุมที่ซ่อนเร้นของผู้คนในสังคมไทยในยุคก่อนครับ ความลับที่เต็มไปด้วยทั้งความรักความปรารถนาและก็ท้าทายครับ บางครั้งก็คือการแสวงหาการยอมรับนั่นแหละครับ แต่บางครั้งก็เป็นการต่อสู้เพื่อให้คงอยู่ในฐานะที่เหมาะสมกับจิตใจที่มันเรียกร้องนะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ผมต้องขอออกตัวสักหน่อยนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะค่อนข้างน่าหวาดเสียวไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะพยายามเล่าเรื่องอย่างระมัดระวัง และก็ไม่หวาดเสียวจนเกินงามไปก็แล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยรวบรวมมาจากสิ่งพิมพ์และก็บทความหลากหลายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะบทความของคุณพล อิทธารมในศิลปวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ของคุณโรมบุญนาคใน Manager Online ครับ แล้วก็บทความของคุณพัฒนาการ A ใน L Online ครับ คุณผู้ฟังครับ รักร่วมเพศเนี่ยดูจะไม่เป็นของแปลกสำหรับยุคนี้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องปกปิดกระมิดกระเมียน มีการประกาศตัวกันอย่างเปิดเผยแล้วครับ หลายประเทศเนี่ยก็ยังยอมให้มีการสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ แต่ว่าในยุคต้นของรัตนโกสินทร์เนี่ยเราถือกันว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าเข้าขั้นวิตถารนะครับ โดยที่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมีความผิดอย่างร้ายแรงครับ กฎมนเทียนบานเนี่ยกำหนดโทษเอาไว้ครับ แต่ก็ใช้คำเรียกสำหรับหญิงกับชายในโทษนี้ต่างกันนะครับ หญิงที่สมรักหรือว่าสมสู่กับหญิงด้วยกันเนี่ย ก็เรียกว่าเล่นเพื่อนครับ ส่วนชายที่สมรักหรือสมสู่กับชายด้วยกันเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเล่นสวาทครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับรักร่วมเพศเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยนี้นะครับ ในพุทธชาดกเนี่ยก็มีการกล่าวถึงรักร่วมเพศเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีภาพเกี่ยวกับกิจกรรมรักร่วมเพศอยู่ตามจิตรกรรมบนฝาผนังของวัดหลายแห่งครับ มีข้อบัญญัติว่าเป็นบุคคลที่ไม่สามารถอุปสมบทหรืออยู่ในเพศบรรพชิตได้นะครับ ในกฎมนเทียนบานเนี่ยมาตราที่124ได้กำหนดโทษของรักร่วมเพศไว้ด้วยนะครับบอกว่าอันหนึ่งสนมกำนันคบผู้หญิงหนึ่งกันทำดุจชายเป็นชู้เมียกันให้ลงโทษด้วยลวดหนัง50ทีสักคอประจานรอบพระราชวัง ทีหนึ่งให้เอาเป็นชาวสะดึงทีหนึ่งให้แก่ลูกเธอหลานเธอ ในอักขราพิธานศัพท์นะครับซึ่งหมอบรัดเลย์เนี่ยเขียนขึ้นในปีพ.ศ. 2416เนี่ย อธิบายคำว่ากะเทยไว้นะครับหมายถึงคนที่ไม่เป็นเพศชายไม่เป็นเพศหญิงมีแต่ทางปัสสาวะ อันนี้หมอบรัดเลย์เขียนไว้นะครับ พฤติกรรมรักร่วมเพศแม้จะไม่ได้มีหลักฐานว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีชาวฮอลันดาคนหนึ่งครับชื่อว่านายโยสเซาเทนครับ เข้ามาเป็นผู้จัดการบริษัทการค้าของฮอลันดาอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับราวๆปีพุทธศักราช 2100 เศษๆนะครับ แล้วก็มาถึงสมัยพระเจ้าปราสาททองด้วยครับรวมเวลาที่นายโยสเซาเทนเนี่ยอยู่ในอยุธยาเนี่ย8ปีครับ เขาได้เขียนเรื่องราวของราชอาณาจักรสยามเอาไว้ในชื่อว่าจดหมายเหตุของโยสเซาเทนครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ไทยที่จะว่าไปก็มีค่ามากทีเดียวนะครับ แต่เมื่อเขากลับออกไปถึงชวาเนี่ยซึ่งอยู่ในความปกครองของฮอลันดานะครับเขาถูกลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตครับโดยข้อหารักร่วมเพศครับ ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงในสังคมตะวันตกเลยนะครับโยสเซาเทนเนี่ยรับสารภาพครับแล้วก็ให้การพาดพิงว่าเขาเนี่ยรับแบบอย่างมาจากคนในกรุงศรีอยุธยาครับ ในหนังสือนางนพมาศหรือว่าตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ย มีหลายส่วนนะครับที่สะท้อนมุมมองและก็แง่คิดที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะสื่อถึงเจาะจงถึงบริบทยุคไหนก็ตามนะครับ เรื่องคำสอนส่วนหนึ่งในหนังสือที่ว่านี้นักเขียนนักวิชาการบางท่านเนี่ยมองว่ามีนัยยะเชิงประนามการเล่นเพื่อนหรือว่ากิจของหญิงรักหญิงครับที่เชื่อว่าเป็นที่แพร่หลายในพระราชวังอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นที่แน่ชัดครับว่าเนื้อหาของนางนพมาศหรือว่าตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยมีน้ำเสียงเชิงที่สั่งสอนถึงสิ่งพึงปฏิบัติและก็ไม่พึงปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะสำหรับนางสนมครับ คุณสุพจน์แจ้งเร็วเนี่ยตั้งข้อสังเกตเนื้อหาส่วนหนึ่งในวรรณกรรมชิ้นนี้บอกว่านางนพมาศเนี่ยพูดถึงนิทานที่ชื่อว่านางนกกระเรียนคบนางนกไส้ช่างยุครับในบทความคำสอนนางนพมาศครับ ซึ่งว่าด้วยการเป็นนางบำเรอบาทนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณสุพจน์แจ้งเร็วเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าหากนางสนมได้อ่านเนี่ยอาจจะต้องสะอึกกันบ้างนะครับเนื่องจากว่านิทานเรื่องนี้มีการบริพาทการเล่นเพื่อนเนี่ยอย่างรุนแรงครับ เรื่องการเล่นเพื่อนนี้เป็นเรื่องที่ว่ากันว่าอยู่คู่กับราชสำนักมานานแล้วครับเคยถูกบัญญัติเป็นกฎมนเทียนบานระบุโทษนางสนมกำนันที่คบผู้หญิงหนึ่งกันดุจชายเป็นชู้เมียกันครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่3เนี่ยมีทั้งเรื่องเล่นเพื่อนและก็เล่นสวาทที่โด่งดังและก็บันทึกเอาไว้หลายเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ออกจะเป็นเรื่องที่ขบขันนินทากันสนั่นเมืองครับ เมื่อนักเขียนนิรนามคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสุวรรณเนี่ยซึ่งเป็นกวีดังในยุคนั้นนะครับได้นำเรื่องที่ซุบซิบนินทาเนี่ยมาแต่งเป็นเพลงยาวในชื่อว่าหม่อมเป็ดสวรรค์ครับ นำพฤติกรรมของหม่อมสุดกับหม่อมขำนะครับซึ่งมีหน้าที่นอนอยู่ที่ปลายพระบาทของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับ หม่อมขำนั่นนะผัดหน้าทาแป้งเดินชดช้อยสายสะโพกจนมีฉายาว่าหม่อมเป็ดนะครับส่วนหม่อมสุดเนี่ยรับหน้าที่อ่านกาบกลอนถวายก่อนบรรทมครับ กลอนเพลงยาวเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยแต่งโดยคุณสุวรรณเนี่ยนะครับตามคำอธิบายของนายรีดเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้รู้ของกรมศิลปากรเนี่ยสันนิษฐานว่าแต่งเมื่อราวๆสักปี 2348 ถึง 2358 นะครับมีเนื้อหาเชิงล้อเลียนความสัมพันธ์ของหม่อมสุดกับหม่อมคำเนี่ยแหละครับสองหม่อมห้ามของกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพครับ เพราะว่าเมื่อกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพเนี่ยสิ้นพระชนม์ลงแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็มารับราชการในพระบรมมหาราชวังครับโดยประจำอยู่ที่ตำหนักของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะครับ โดยที่หม่อมสุดและหม่อมขำนั้นก็ต่างมีใจปฏิพัทธ์ต่อกันแบบหญิงรักหญิงแหละครับแต่ว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเนี่ยไม่ได้ทรงกริ้วอะไรครับก็ชุบเลี้ยงดูแล้วก็โปรดปรานทั้งคู่เป็นปกตินะครับ ในกลอนเพลงยาวเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยผมคัดมาอ่านให้ฟังไม่ยาวมากนะครับจะลองอ่านให้ฟังเผื่อว่าคุณผู้ฟังจะมองเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ เพลงยาวบอกอย่างนี้ครับบอกว่า แต่ปากอ่านใจคิดคณิตเป็ด มิใครจะเสร็จสิ้นสุดสมุดได้ จะล่วงมัดชิมยามสองย่ำของชัย จะหยุดไว้ก็เกรงพระอาชญา หม่อมเป็ดน้อยค่อยเตือนให้เพื่อนนอน เฝ้าเคืองค้อนแค้นชัดสะบัดหน้า ยังไม่ทรงพระบรรทมตรมอุรา แต่ชายตาดูพักพยักกัน เห็นพระองค์ทรงนิ่งไม่ติงกาย เตือนก็ชายดึงต่วนให้ป่วนปั่น ทับสมุดหยุดยั้งฟังสำคัญ ด้วยกระสันเสียวซ่านรำคาญใจ พระแกล้งทรงพระกันศักจะให้รู้ ว่าตื่นพระบรรทมอยู่หาหลับไม่ ขุนโม่งก็ชะงากกระดากใจ ก็แข็งจิตอ่านไปใจประวิง ครั้นพระองค์ทรงพลิกพระกายกลับ หมายว่าพระบรรทมหลับสนิทนิ่ง ก็สมจิตคิดไว้ใจประวิง ก็คลานชิงกันขยับดับเทียนชัย เข้าชุลมุนวุ่นวายปลายพระบาท ก็คิดคาดเอาว่าหาเห็นไม่ จึงกระทำเอาแต่อำเภอใจ ด้วยแสงไฟมืดมิดไม่มีโพลง กระซุบกระซิบชุ่มกายปลายพระบาท อุตลุดอุจจาดทำอาจโถง เอาเพราะหอมกรอมหุ้มกันคลุมโปง จึงตรัสเรียกว่าขุนโม่งแต่นั้นมา <laughs> ที่เรียกอย่างนั้นก็คือเรื่องมันก็คือว่าขุนโม่งและก็หม่อมเป็ดเนี่ยคืนวันหนึ่งเนี่ยขุนโม่งก็อ่านหนังสือถวายอยู่ปลายพระบาทครับ พอล่วงเที่ยงคืนแล้วเนี่ยกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพก็ยังไม่ทรงพระบรรทมครับทำให้ขุนโม่งเนี่ยรู้สึกกระวนกระวายเพราะว่าใจก็ห่วงแต่หม่อมเป็ดนะครับซึ่งรอท่าอยู่นานกระทั่งเห็นกรมหมื่นทรงนิ่งก็ชายตาดูแล้วก็พยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจกันแหละครับ ขุนโม่งก็เลยทับสมุดไว้ใจก็รันจวนป่วนปั่นเต็มที่แหละครับ แต่ครั้นพอลองตั้งใจฟังเสียงให้แน่ชัดอีกทีก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงทรงแกล้งไอก็กระแอมแหละครับ <coughs> อะไรประมาณนี้เป็นทีว่าตื่นบรรทมอยู่ครับก็ทำให้ขุนโม่งในกระดากใจต้องสู้อ่านหนังสือต่อไปอีกครับ กระทั่งเห็นทรงพลิกพระกายก็หมายความว่าบรรทมหลับสนิทแน่แล้วนะครับทั้งขุนโม่งและก็หม่อมเป็ดก็ชิงกันคลานไปดับเทียนให้ชุลมุนวุ่นวายแหละครับที่ปลายพระบาทก็เอาผ้าเพลาะกับกรอมหุ้มคลุมโปงกันไว้แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอุตลุดแหละครับ ตรงนี้เองครับทำให้กรมหมื่นเนี่ยตรัสหม่อมสุดเนี่ยว่าเป็นขุนโม่งครับส่วนหม่อมขำนั้นเนื่องจากเดินโยกเยกสายก้นเหมือนเป็ดแหละครับท่านก็จึงทรงตั้งชื่อเป็นหม่อมเป็ดครับ และก็เรื่องที่เล่นเพื่อนกันเนี่ยท่านก็ไม่ได้กริ้วอะไรนะครับก็ชุบเลี้ยงอย่างถือว่าเป็นที่โปรดปรานทั้งคู่แหละครับเพราะว่าอยู่ใกล้พระองค์มากนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกของคนอ่านครับและคนก็เล่าต่อกันไปเหมือนนินทาต่อๆกันไปครับและก็ทรงไม่ได้ลงโทษทัณฑ์แต่อย่างไรนะครับก็จริงๆแล้วอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับราชสำนักฝ่ายในนะมีแต่สตรีครับ รักก็คือรักครับมันไม่ได้มีหญิงมีชายหรอกครับก็มิอาจล่วงรู้ถึงเบื้องลึกในจิตใจได้ครับการเล่นเพื่อนของนางในก็เริ่มเป็นที่โจษจันไปทั่วครับถึงขั้นต้องมีการประกาศใช้กฎมนเทียนบานข้อที่124ซึ่งมีความบอกอย่างนี้ครับว่าอันหนึ่งสนมกำนันผู้คบหญิงหนึ่งกันทำดุจชายเป็นชู้เมียกันถึงขั้นต้องมีการประกาศใช้กฎมนเทียนบานข้อ 124 ที่มีโทษโบยด้วยลวดหนัง 50 ทีและสักคอประจานนั่นแหละครับ ต่อมาเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็เลยทรงออกกฎหมายที่พาดพิงถึงพฤติกรรมรักร่วมเพศนะครับ อย่างเช่นประมวลกฎหมายลักษณะรศ127 มาตรา 124 ครับ ที่กล่าวว่าผู้ใดกระทำชำเราผิดธรรมดามนุษย์ ด้วยชายก็ดี หญิงก็ดี หรือกระทำชำเราด้วยสัตว์เดรัจฉานก็ดี ท่านว่ามันมีความผิด ต้องระวางโทษติดคุก ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปจนถึง 3 ปี และให้ปรับตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปถึง 500 บาทด้วยอีก จากเล่นเพื่อนก็มาถึงการเล่นสวาทครับ ก็คือการคบหาในลักษณะชายรักชายนะครับ เรื่องนี้ปรากฏหลักฐานในประชุมประกาศในรัชกาลที่ 4 ที่บันทึกพฤติกรรมของพระภิกษุนะครับ ที่ว่าบางจำพวกเป็นคนเกียจคร้าน กลัวจะเกณฑ์ให้ราชการ หลบลี้หนีเข้าบวชเป็นภิกษุสามเณรอาศัยพึ่งพระศาสนาเลี้ยงชีวิต แล้วประพฤติอนาจารทุจริตต่างๆ จนถึงเล่นสวาทเป็นปราชิกก็มีอยู่โดยมาก คำว่าเล่นสวาทเนี่ยยังถูกใช้อย่างกว้างขวางในยุคนั้นเลยนะครับ ในพระราชพงศาวดารรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่2เนี่ยมีบันทึกไว้นะครับว่าพระสังฆราชวัดมหาธาตุรูปหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมรักร่วมเพศกับลูกศิษย์หนุ่มๆครับ ร่วมกันสัมผัสจับต้องลูบคลำอวัยวะเพศนะครับ ก็เลยถูกถอดจากสมณศักดิ์และก็เนรเทศให้ออกไปจากวัดมหาธาตุครับ แต่เรื่องที่เป็นเรื่องคดีของเจ้านายฝ่ายชายที่นิยมการเล่นสวาทแล้วก็ถึงขั้นสอบสวนจนกลายเป็นเรื่องการเมืองที่ต้องลงท้ายด้วยการประหารชีวิตด้วยการทุบด้วยท่อนจันทร์เลยนะครับ เจ้าของเรื่องก็คือกรมหลวงรักรณเรศครับ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1นะครับ และก็เป็นเจ้านายอาวุโสในรัชกาลครับ ท่านมีคณะละครส่วนพระองค์ครับ แต่เป็นละครผู้ชายล้วนครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในยุคสมัยนั้นนะครับ ก็ถูกฎีกาทูลเกล้ากล่าวหาหลายเรื่องครับ ทั้งเรื่องที่ไม่ใส่ใจในราชการ เบียดบังเงินเบี้ยวัด และก็เงินวัดพระพุทธบาทครับ นอกจากนี้กรมหลวงรักรณเรศยังถูกกล่าวหาว่าทำความเสื่อมเสียมาถึงพระราชวงศ์ครับ เพราะว่าประพฤติพระองค์ในทางเล่นสวาทครับ อันเป็นการแสดงความรักใคร่ในทางผิดธรรมชาติอย่างเปิดเผยนะครับ จนอื้อฉาวเลื่องลือไปทั่วครับ ในการชำระความตามฎีกาเนี่ยได้ความว่ากรมหลวงรักรณเรศเนี่ยฝักใฝ่อยู่แต่พวกละครผู้ชายด้วยกันครับ ไม่ยอมเข้าห้องบรรทมกับพระชายาหรือว่าหม่อมห้ามเลยครับ มีบันทึกบอกเอาไว้ครับว่าจึงรับสั่งให้เอาพวกละครมาแยกย้ายกันไต่ถาม ได้ความสมกันว่าเป็นสวาทไม่ถึงชำเรา แค่เอามือเจ้าละครและมือท่านกำคุยหฐานด้วยกัน ทั้งสองฝ่ายให้สำเร็จภาวะธาตุเคลื่อนพร้อมกันเป็นแต่เท่านั้น คุยหฐานก็เป็นราชาศัพท์ก็หมายถึงอวัยวะที่ลับนั่นแหละครับ แล้วโปรดให้ตลาการถามกรมหลวงว่าเป็นเจ้าใหญ่นายโตเล่นการเล่นนี้สมควรอยู่หรือ กรมหลวงรักรณเรศให้การว่าการที่ไม่อยู่กับลูกกับเมียไม่เกี่ยวกับราชการ ที่สำคัญจนเป็นเหตุให้ถูกประหารชีวิตก็คือรับสั่งให้ตลาการเนี่ยถามนะครับว่าเกลี้ยกล่อมเจ้านายขุนนางให้เป็นพรรคพวกมากคิดจะกบฏหรือ กรมหลวงให้การว่าไม่ได้คิดกบฏคิดอยู่แต่ว่าเมื่อสิ้นแผ่นดินไปก็จะไม่ยอมเป็นข้าใครถามอีกข้อหนึ่งว่าถ้าได้อย่างนั้นแล้วจะเอาผู้ใดเป็นวังหน้าก็ให้การว่าคิดไว้จะเอากรมขุนพิพิธภูเบศร ซึ่งเมื่อให้การแบบไม่ยั้งพระโอษฐ์ก็คือพูดไม่ยั้งแหละครับก็ประวัติศาสตร์ก็จึงบันทึกเอาไว้ว่าพระบรมวงศานุวงศ์และท่านเสนาบดีกราบทูลว่าจะไม่เอาโทษเสียเลยเลี้ยงไว้ก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจเหมือนตีอสรพิษให้หลังหักจะระวังยาก และในตอนท้ายของการชำระคดีนี้ครับก็ยังมีบันทึกพาดพิงไปถึงพฤติกรรมของพระเจ้ากรุงปักกิ่งของจีนด้วยนะครับบอกว่า จนกระทั่งมหาดเล็กเด็กชายฝ่ายหญิงเมียของตัวที่รับพระราชทานเบี้ยหวัดก็มาเล่าให้เขาฟังออกเซ็งแซ่ไปทั่วว่ามิอีนางขังขอบกับลูกเมียมาหลงรักไอ้คนโขนละคร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงทราบจึงทรงพระราชดำริว่าจะชอบใจอย่างเจ้าปักกิ่งเตากวางรักงิ้วจะซ่องเสพผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างกระมังครั้นจะห้ามปรามว่ากล่าวให้รู้สึกตัวเสียว่าทำดังนี้ไปไม่ดีไม่งามก็จะอื้ออึงไปเหมือนจะแกล้งประจานญาติให้รับความอัปยศนอกจากจะทรงระบุพระเจ้าเต่ากวางของจีนแล้วเนี่ยก็ยังรับสั่งถึงกรมหลวงเทพพลภักดิ์นะครับพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าร่วมพระมารดาเดียวกับกรมหลวงรักรณเรศครับก็มีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับท่านว่าอย่างนี้ครับบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยกรมหลวงเทพพลภักดิ์ก็มีประพฤติการไม่อยู่กับลูกเมียเหมือนกันเช่นนี้ สมเด็จพระบรมวงศาธิราชซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็ทรงทราบทุกพระองค์ก็หาได้ว่ากล่าวกรมหลวงเทพพลภักดิ์แต่ประการใดไม่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงไม่ได้เป็นพระทัยเอาธุระด้วย สำคัญพระทัยว่าเขาประพฤติเหมือนพี่ชายเป็นคนอุบาทบ้านเมืองมีหนำซ้ำกระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนไปทุกเส้นหญ้าใบไม้ด้วยความโลภเจตนาขายใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระเดชพระคุณเป็นล้นพ้นของพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งปวงทั้งขายหน้าข้าราชการผู้ใหญ่น้อยสมณชีพราหมณ์ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความชั่วของตัวมันฟุ้งเฟื่องเลื่องลือไปทั่วนานาประเทศทั้งปวงหาควรไม่เลย ในที่สุดครับกรมหลวงรักรณเรศซึ่งมักมีพฤติกรรมรักร่วมเพศกับพวกละครเนี่ยแม้จะมีโทษไม่ถึงตายนะครับแต่ที่เปิดเผยเองว่าเตรียมจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินถึงขนาดวางตัววางหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จึงถูกนำตัวไปประหารชีวิตโดยวิธีทุบด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคาในที่สุดนั่นแหละครับ ก็แสดงว่ารักร่วมเพศในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยได้เกิดขึ้นมากในแวดวงสังคมชั้นสูงจนรู้กันไปทั่วนะครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องปกปิดครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่มันเสื่อมเสียครับก็แสดงว่าการเล่นสวาทและก็เล่นเพื่อนเนี่ยแพร่หลายจนเป็นที่น่าวิตกซึ่งในวันสมโภชเดือนของพระราชโอรสธิดาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานทรัพย์ทั้งอสังหาริมทรัพย์และก็ไว้ใช้จ่ายเลี้ยงพระชนชีพแล้วเนี่ยยังพระราชทานสำเนาพระบรมราโชวาทแนบไปด้วยนะครับ มีข้อความตอนหนึ่งเนี่ยระบุไว้ครับบอกว่า พ่อขอสั่งแก่ตัวเจ้าไว้ ทรัพย์ที่มีหางว่าวจำนวนผูกติดกับหนังสือนี้มีตราของพ่อปิดไว้เป็นสำคัญนี้พ่อให้แก่เจ้าคนเดียว ตัวเจ้าเมื่อโตได้16ปีแล้วจงคิดอ่านเอาเป็นทุนทำมาหากินและเลี้ยงตัวต่อไปและใช้สอยตามสมควรเถิด แต่พ่อขอเสียเป็นอันขาดทีเดียวคิดถึงคำสั่งพ่อสั่งสอนให้มากนักหนาอย่าสูบฝิ่นและอย่าเล่นผู้หญิงที่ชั่วอย่าเล่นเพื่อนกับใครเลยมีผัวมีเถิด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยประมวลกฎหมายในรศ127มีหมวดที่เกี่ยวกับความผิดการกระทำอนาจารมาตรา242นะครับกล่าวบอกว่าผู้ใดกระทำชำเราผิดธรรมดามนุษย์ด้วยชายก็ดีหญิงก็ดีหรือกระทำชำเราด้วยสัตว์เดรัจฉานก็ดีท่านว่ามีความผิดต้องระวางโทษติดคุกตั้งแต่3เดือนถึง3ปีและให้ปรับตั้งแต่50บาทถึง500บาท แสดงว่าการรักร่วมเพศซึ่งถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีงามครับ เป็นปัญหาของสังคมไทยแล้วล่ะครับถึงจะต้องออกกฎหมายการลงโทษถึงขนาดนั้นเลยครับ ข้ามแผ่นดินมาถึงรัชกาลที่6ครับทรงศึกษาในยุโรปถึง8ปีนะครับทรงเข้าพระทัยในเรื่องรักร่วมเพศครับซึ่งแพร่หลายในโลกตะวันตกนะครับ บทพระราชนิพนธ์ต่างๆที่ลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิธของพระองค์เนี่ยก็จึงทรงให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครับเพื่อไม่ให้เกิดความรังเกียจบุคคลกลุ่มนี้ครับซึ่งไม่ได้เป็นพิษร้ายแรงต่อสังคมนะครับจริงๆบริบทในแผ่นดินรัชกาลที่6มีลึกซึ้งมากมายครับผมเข้าใจว่าผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์คงพอนึกภาพออกแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ข้ามแผ่นดินมาในสมัยรัชกาลที่7ครับมีการใช้คำว่า homosexual เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จากงานเขียนบทความเรื่องกามารมณ์และสมรสครับในหนังสือรวมปาฐกถาเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของคนทั่วไปตามหลักจิตวิทยาครับ อธิบายให้ความรู้ด้านจิตวิทยามากกว่าเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมรักร่วมเพศนะครับ โดยในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่วงการแพทย์ไทยเนี่ยได้เริ่มเข้ามาศึกษา และก็หาแนวทางแก้ไขรักษานะครับ กลุ่มที่มีพฤติกรรมในแบบรักร่วมเพศเนี่ยแหละครับ ซึ่งในยุคนี้พฤติกรรมรักร่วมเพศก็เกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประชาชนเนี่ยสามารถสื่อสารเรื่องราวนี้ได้อย่างกว้างขวางครับ เช่นในหนังสือพิมพ์รายวันที่ชื่อว่าสีกรุงเนี่ยฉบับวันที่ 20 มิถุนายน 2478 เนี่ย ระบุว่ามีการเปิดซ่องครับที่มีเฉพาะโสเพณีชายเท่านั้น เจ้าของซ่องคือนายถั่วดำครับ หรือว่านายการุณผาสุก โดยนายถั่วดำเนี่ยได้ล่อลวงเด็กชายในวัยสัก 10-16 ปีเนี่ยมาร่วมอยู่ด้วยในห้องแถวเช่าครับ พร้อมทั้งสั่งสอนวิธีการสำเร็จความใคร่ให้กับเด็กนะครับ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยสำเร็จความใคร่ให้กับแขกต่ออีกทีครับ ได้รับเงินค่าขายบริการเยี่ยงหญิงโสเภณีเลยครับ ซึ่งเรื่องราวของนายถั่วดำเนี่ยทำให้กลายเป็นคำแสลงที่เราเรียกพฤติกรรมรักร่วมเพศว่าถั่วดำมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ เวลาต่อมาเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลงเนี่ย ก็เริ่มมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาอาศัย และก็ตั้งบ้านเรือนย่านถนนสีลมและพัดพงนะครับมากขึ้นเรื่อยๆครับ รักร่วมเพศก็จึงเริ่มเปิดเผยมากขึ้นครับ เช่นการใช้พื้นที่ในสวนสาธารณะต่างๆในย่านสนามหลวงสะพานพุทธสวนลุมพินีกระทั่งสวนสรานรมแถววังสรานรมนะครับแสดงความรักต่อกันโดยไม่อายสายตาหรือการรื่นเริงสังสรรค์ที่มีกระเทยซึ่งแต่งตัวเป็นหญิงด้วยนะครับ และต่อมาในปี 2507 เนี่ยก็เริ่มมีธุรกิจการขายบริการทางเพศในประเทศไทยเพื่อสนองความต้องการให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับตามย่านถนนสีลมและก็พัดพงเป็นต้นนะครับ ในข่าวจากหนังสือพิมพ์สยามนิกรในเดือนตุลาคมปี 2508 เนี่ยพูดถึงการกวาดล้างกระเทยที่มั่วสุมขายบริการทางเพศในย่านประตูน้ำถนนเพชรบุรีและก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอีกทั้งมีการก่ออาชญากรรมโดยการลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และก็ฆ่าฝรั่งที่มาซื้อบริการทางเพศด้วยครับ ในยุคที่สื่อแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยเริ่มเข้าใจต่อกลุ่มผู้รักร่วมเพศดีขึ้นมากๆแล้วนะครับแม้ในระยะแรกเนี่ยจะมีภาพทางลบอยู่บ้างเนี่ยแต่ในสื่อภาพยนตร์ก็ยังถ่ายทอดเรื่องราวอย่างภาพยนตร์เรื่องเกมนะครับในปี 2519 ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องเกย์เป็นเรื่องแรกครับ และก็นำเสนอเกี่ยวกับความเสียใจของผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่เป็นเกย์นะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยคุณพิสารอัครเสรณีเนี่ยนำเสนอภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสาวประเภท2คณะโชว์ตามคาบาเร่ในเมืองพัทยานะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าเพลงสุดท้ายครับในปี 2528 แล้วก็มีภาค 2 ต่อมาในปีถัดมาคือ 2529 นะครับ และสื่อก็พัฒนาเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมของรักร่วมเพศมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งต่อมาเนี่ยอาจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยนำเสนอละครเวทีที่โด่งดังอย่างมากนะครับ ชื่อเรื่องว่าฉันผู้ชายนะยะ แต่ระยะเวลาจากนั้นครับในประเทศไทยเราท่ามกลางกระแสซีรีส์ชายรักชายที่มีความโด่งดังมาอย่างต่อเนื่องครับในประเทศไทย ดูเหมือนว่าอีกหนึ่ง community ที่เติบโตไม่แพ้กันก็คือกลุ่มซีรีส์หญิงรักหญิงครับที่มีคนพูดถึงอยู่เรื่อยๆทั้งในเชิงเนื้อหาซีรีส์ที่น่าสนใจ หรือว่าเคมีของนักแสดงนำด้วยนะครับ ทำให้ยอด engagement และการพูดถึงสื่อต่างๆก็สูงขึ้นมาโดยตลอดครับ ซึ่งไม่ใช่แค่กับซีรีส์ไทยเท่านั้นนะครับซีรีส์ต่างชาติเองก็มีการนำเสนอภาพของ community ของหญิงรักหญิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่ะครับจนเกิดคำใหม่ครับที่เราอาจจะไม่คุ้นหูคือคำที่เรียกว่าซีรีส์ sapphic ครับซีรีส์ sapphic ก็คือซีรีส์ของหญิงรักหญิงครับจะเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังในปัจจุบันนี้นะครับ คำว่า sapphic เนี่ยคือร่มคันใหญ่เลยครับที่ครอบคลุมทุกความสัมพันธ์ของหญิงรักหญิงครับหากจะบอกว่าซีรีส์หญิงรักหญิงเนี่ยกลายเป็นหนึ่งปรากฏการณ์สำคัญของโลก pop culture ในเมืองไทยเนี่ยก็คงไม่ผิดนักครับจนมาถึงปีนี้แหละครับ 2567 เนี่ยก็ต้องบอกว่าซีรีส์ sapphic เนี่ยกลายเป็น mainstream หรือว่ากระแสหลักของซีรีส์ไปอย่างเต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับไม่ว่าเล่นเพื่อนหรือว่าเล่นสวาทจะเป็นเรื่องที่ยอมรับกันยากเย็นในประวัติศาสตร์ไทยมาแต่ก่อนนะครับและก็เนิ่นนานมากแล้วเนี่ยถึงกับเคยมีความผิดถึงขั้นประหารชีวิตเลยก็ตามนะครับแต่เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ 24 กันยายน 2567 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 24 ประจำปี 2567 เนี่ยหรือว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งมีเนื้อหารับรองการสมรสระหว่างบุคคลโดยไม่จำกัดเฉพาะชายหญิงอีกต่อไปนะครับโดยกฎหมายเนี่ยจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 120 วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีใครมีความต้องการจะไปจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายใหม่เนี่ยต้องรอให้พ้น 120 วันก่อนนะครับ โดยถ้าเรานับระยะเวลาบังคับใช้กฎหมายคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ชี้แจงว่าต้องนับวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นวันที่ 1 ครับ แล้วเมื่อครบ 120 วันก็คือวันที่ 21 มกราคมปีหน้าครับ 2568 นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเพื่อนเล่นสวาทหรือว่า LGBTQ+ ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไป กฎหมายแพ่งใหม่เนี้ยจะมีผลบังคับใช้ครับ สามารถไปจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายแพ่งใหม่ ที่รับรองสิทธิสมรสเท่าเทียมกันได้ทุกท่านแล้วล่ะครับ ผมรู้สึกเอาเองนะครับ แล้วก็พูดกันกับคนรู้จักหลายคนว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ยอมรับความแตกต่าง ความเป็นตัวของตัวเอง ความแตกต่างทางเพศ สูงที่สุดที่หนึ่งในโลกเลยนะครับ เราอยู่กันอย่างสงบครับ เรายอมรับกันและกันในความแตกต่างทางเพศ หรือว่ารสนิยมทางเพศได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับ ไม่ปิดกั้นใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสื่อประเภทไหนก็ตาม เรียกว่าคนไทยใจกว้างในเรื่องนี้อย่างที่สุดชาติหนึ่งในโลกเลยทีเดียวครับ กว้างซะจนผมคิดว่าแล้วความเห็นต่างคิดต่างในเรื่องเล็กๆอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องรายละเอียดทำไมเราถึงไม่ใจกว้างแบบนี้กันบ้างนะครับ ว่าไหมครับคุณผู้ฟังครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ